ระดมคนลงถนน Gen Z เขมรเริ่มแล้ว ใช้เนปาลโมเดลโค่นอำนาจตระกูลฮุน ตอนนี้มีประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เกี่ยวกับสถานการณ์ในกัมพูชา มีรายงานว่า Gen Z เขมรออกมาลุกฮือ เริ่มลงถนนกันแล้ว เตรียมใช้เนปาลโมเดล เพื่อโค่นอำนาจตระกูลฮุน ซึ่งเป็นผลพวงจากบทเรียนที่ว่าพลังคนรุ่นใหม่ สามารถโค่นโครงสร้างอำนาจเก่าได้จริง
ใช่ค่ะ แต่ตระกูลฮุนเซนครองอำนาจในเขมรบ้านเมือง ถูกตั้งเข้าสู่ความมืดมิด ทั้งคอร์รัปชัน การกดขี่เสรีภาพ แล้วก็การยึดกุมกองทัพศาลและสภามานานกว่า 40 ปี การควบคุมกลไกรัฐอย่างแน่นหนาเช่นนี้ทำให้เกิดคำถามถึงศักยภาพที่แท้จริงของ Gen Z ว่าจะสามารถต้านทานอำนาจรัฐที่เข้มแข็งขนาดนี้ได้หรือไม่
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการเตือนว่าการประท้วงที่ใหญ่เกินไป อาจเจอการปราบปรามนองเลือดเหมือนในอดีต ซึ่งสะท้อนจากเหตุการณ์จริงในปี 2013 ที่กรุงพนมเปญมีการปะทะรุนแรงจนมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย และองค์กรสิทธิได้ระบุว่ามีผู้บาดเจ็บจากกระสุนจริงหลายราย
ในขณะเดียวกันฮุนเซนเองก็ถูกมองว่าอยู่ในช่วงขาลง หลังไม่สำเร็จภารกิจรุกกับไทย ได้แต่โกหกประชาชนไปวันๆ สถานการณ์ผู้นำที่อ่อนแอลง อาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความไม่แน่นอนว่า การประท้วงครั้งใหม่ จะจบลงด้วยความรุนแรงซ้ำรอย หรือจะสามารถสร้างแรงกดดันจนเกิดการเปลี่ยนแปลงได้สำเร็จ
แล้วเรื่องการใช้โซเชียลมีเดียของ Gen Z เขมรก็เป็นสนามรบใหม่ที่รัฐไม่อาจปิดกั้นได้ทั้งหมด จะทรงพลังพอที่จะสั่นคลอนอำนาจเผด็จการได้จริงหรือครับ ในเมื่ออำนาจแท้จริงยังคงอยู่ในมือของกองทัพศาลและสภาที่ฮุนเซนกุมไว้แน่นครับ
แหล่งข้อมูลเน้นย้ำถึงศักยภาพของเขมรที่มีประชากรวัยรุ่นจำนวนมหาศาลมากกว่า 60% ของประเทศ ซึ่งเป็นผู้ใช้โซเชียล มีการติดตามข่าวโลก แล้วก็เห็นความล้าหลังของประเทศตนเองชัดเจน ซึ่งมันก็จะกลายเป็นสนามรบที่รัฐไม่สามารถปิดกั้นได้ทั้งหมด
แต่ประเด็นดราม่าอยู่ตรงที่แหล่งข้อมูลได้ระบุทันทีว่ามันก็ต้องมาพร้อมอุปสรรคจากกองทัพศาลและสถาบันหลักของรัฐที่ถูกฮุนเซนกุมไว้แน่นคำถามคือพลังบนโลกออนไลน์ที่ดูเหมือนไร้พรมแดน จะสามารถเอาชนะอำนาจทางกายภาพและโครงสร้างของรัฐที่ถูกควบคุมอย่างเป็นเสร็จได้จริงหรือไม่
แล้วความหรูหราฟุ่มเฟือยของตระกูลฮุนเซนที่ใช้จ่ายนับ10 ล้านดอลลาร์ในงานแต่งงาน ขณะที่ประชาชนเขมรยากจน ติดหนี้ธนาคาร ไปขายแรงงานต่างประเทศ แต่ละคนอยากจะผูกคอตาย จะเป็นฉุดชนวนให้การประท้วงรุนแรงจนยากจะควบคุมได้หรือไม่คะ
นายพร้อมพรณนานักเคลื่อนไหว ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลเขมรที่ลี้ภัย ได้โพสต์คลิป เผยให้เห็นยิมชัยลีลี ภรรยาของฮุนมาเนตลูกชายคนที่ 4 ของฮุนเซน ที่ใช้ชีวิตสุดหรูในปารีส แล้วก็กล่าวโจมตีว่าตระกูลฮุนใช้ของแพงๆ แต่งงานลูกทีใช้จ่ายเป็นนับ 10 ล้านดอลลาร์
สิ่งนี้ตัดกันอย่างสิ้นเชิงกับชีวิตของชาวเขมรที่ยากจน ติดหนี้ธนาคาร ไปขายแรงงานต่างประเทศ แต่ละคนอยากจะผูกคอตาย ซึ่งความไม่เท่าเทียมกันอย่างสุดขีดนี้ อาจเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี ที่จุดประกายความโกรธแค้นของประชาชน ให้ลุกฮือขึ้นมาเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงและควบคุมได้หรือไม่ฮะ
และเรื่องการที่ฮุนเซนถูกกล่าวหาว่าโกหกประชาชน และฮุนมาเนตมีส่วนพัวพันกับแก๊งอาชญากรรมออนไลน์ ในขณะที่ปัญหาใหญ่ของประเทศไม่ได้รับการแก้ไข จะนำไปสู่การสูญเสียความชอบธรรมของรัฐบาล จนไม่อาจบริหารประเทศต่อไปได้หรือไม่
ในการชุมนุมของชาวเขมรพลัดถิ่นที่เกาหลีใต้ มีการโจมตีตรงไปที่ฮุนเซนว่า เป็นผู้นำที่โกหกประชาชน แล้วก็กล่าวหาฮุนมาเนตว่ามีส่วนพัวพันกับแก๊งอาชญากรรมออนไลน์ พร้อมทั้งชี้ว่าปัญหาใหญ่ของประเทศไม่ได้รับการแก้ไข ซึ่งมันก็บั่นทอนความเชื่อมั่นและความชอบธรรมในการปกครองอย่างรุนแรง
แล้วข้อกล่าวหาที่ว่ารัฐบาลปัจจุบันอ่อนค้อและยอมเจรจาภายใต้อำนาจของไทย จนเขมรสูญเสียศักดิ์ศรีและอธิปไตยของตนเอง จะกลายเป็นชนวนความขัดแย้งครั้งใหม่ภายในกัมพูชา หรือว่าระหว่างกัมพูชากับไทย และทำลายความเป็นเอกภาพของชาติได้หรือไม่
ผู้ปราศัยในการชุมนุมที่เกาหลีใต้ได้โจมตีอย่างรุนแรงว่า รัฐบาลปัจจุบันอ่อนขอและยอมเจรจาภายใต้อำนาจของไทย จนเขมรสูญเสียศักดิ์ศรีและอธิปไตยของตนเอง ข้อกล่าวหานี้สร้างความตึงเครียดอย่างมาก แล้วก็อาจเป็นชนวนของความแตกแยกทางการเมืองภายใน หรือแม้กระทั่งความขัดแย้งระดับระหว่างประเทศอีกครั้ง
และเหตุการณ์ปราบปรามรุนแรงและผู้เสียชีวิตหนึ่งรายจากการประท้วงในปี 2013 ที่กรุงพนมเปญสะท้อนถึงระเบิดเวลาที่รอวันปะทุในกัมพูชาหรือไม่
เหตุการณ์ประท้วงในปี 2013 ที่กรุงพนมเปญ มีการประทะรุนแรงจนมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย แสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายของการปราบปรามที่เคยเกิดขึ้น ซึ่งแหล่งข้อมูลเปรียบเทียบสถานการณ์ปัจจุบันว่า เป็นระเบิดเวลารอคอยบึ้มออกมาทีไม่ต่างจากเนปาล
แล้วการที่ผู้นำใหม่ของ Gen Z จะต้องมีบุคคลที่เป็นสัญลักษณ์ปลุกใจและรวมพลังคนรุ่นใหม่เพื่อโค่นล้มระบอบเผด็จการนั้นจะเกิดขึ้นได้จริงหรือครับ
นี่คือความหวังและจุดศูนย์กลางในการเคลื่อนไหว แต่ภายใต้ระบอบที่ฮุนเซนกุมกองทัพศาลและสภาไว้แน่น การที่บุคคลชนิดจะพันหยาดขึ้นมาและได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ย่อมเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่ออำนาจรัฐ
แล้วหากประชาคมโลกไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยเขมร จะทำให้เจนเซตเขมรและประชาชนที่ต่อต้านรัฐบาลต้องต่อสู้เพียงลำพัง แล้วอาจเผชิญสงครามครั้งใหม่ที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิมตามที่ผู้ปราศัยเตือนหรือไม่
การขาดการสนับสนุนจากต่างประเทศย่อมสร้างสถานการณ์ที่โดดเดี่ยวและยากลำบากอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการการเปลี่ยนแปลง ผู้ปราศัยได้เตือนถึงผลลัพธ์ที่น่ากลัวว่า หากประชาชนยังไม่ยอมรับความจริง ประเทศเขมรจะเผชิญความหายนะ และอาจเข้าสู่สงครามครั้งใหม่ที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิม
สุดท้ายนี้การรวมตัวของชนชั้นกลางและคนหนุ่มสาวในเมืองใหญ่ ที่ต้องไม่ใช่แค่เสียงออนไลน์ แต่ต้องมีมวลชนลงถนนจะเกิดขึ้นได้จริงในกัมพูชาหรือไม่
ความท้าทายที่สร้างดราม่าอย่างใหญ่หลวงคือความจริงที่ว่ากองทัพศาลและสถาบันหลักของรัฐ ที่ถูกวุนเซนกุมไว้แน่นทำให้การประท้วงที่ใหญ่เกินไป อาจเจอการปราบปรามนองเลือดเหมือนในอดีต
ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นยังไงต่อ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็หวังว่าทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนสวัสดีครับ